สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่เปิดตัวคบตำรวจหนุ่มยิวได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับสำหรับคู่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและนายตำรวจหนุ่มอย่างมุชินยิวหรือยิวฉัตรมงคลหลังก่อนหน้านี้มีโมเมนต์หวานออกมาให้ติดตามกันตลอดรวมถึงฝ่ายชายก็เข้ามาหยอดไม่หยุดล่าสุดยิวและเจนนี่ก็ได้ขึ้นสถานะว่ากำลังคบหาดูใจกันบนเฟซบุ๊กท่ามกลางแฟนๆหลายคนที่แห่ยินดีเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยจิ้นตั้งแต่ตอนเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของเจนนี่ด้วยกันมาแล้วงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องรวมถึงแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าหนูรอเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะอีกท่านบอกว่าหิวหิวหิวอีกท่านบอกว่าไหนว่าไม่คบกันคะอีกท่านบอกว่าอย่างนี้ต้องฉลองขอแสดงความยินดีน้องทั้งสองคนขอให้รักกันนานๆนะอีกท่านบอกว่าโอเคว่าละทำไมร้อนจังวันนี้หน้าผากดีๆของคุณพี่เจนนี่นี่เองอีกท่านบอกว่าว้าวยินดีด้วยนะครับอีกท่านบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้วขอเพลงที่เนเงินแสดงแค่อีปลอยก็ต้องมีคนดักหน้าไว้ก่อนอีกท่านบอกว่ากรี๊ดเหมาะสมมากค่ะไม่ค้านสายตานี่ให้100 เต็ม 10เหมือนชมพู่เน่ากับค้างคาวตาบอดอีกท่านบอกว่าเบี้ยยัง200อวยพรได้ไหมคะอีกท่านบอกว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆฮ่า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 ว่าแต่พี่สาว move on เร็วจังสอนมั่งตะอยาก move on นี้อีกท่านบอกว่าจากพระเอก MV วันนั้นสู่แฟนในวันนี้เป็นต้นเรียกได้ว่ามีทั้งคอมเมนต์แสดงความยินดีและคอมเมนต์ตามแซะครับซึ่งเรื่องที่หลายคนแซะคงไม่พ้นเรื่องการ move on ไวรวมถึงการเปิดตัวคบกับพระเอก MV ของตัวเองที่ตอนแรกเคยบอกว่าไม่มีอะไรยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ